นี่จะเกิดความวุ่นวายใช่ไหม ใช่ถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็จะเกิดความวุ่นวายใช่ไหมใช่ไม่ว่าฝ่ายใดจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะเกิดความวุ่นวาย สิ่งเหล่านี้คือชะตากรรมของประเทศไทยแต่วิธีแก้มันง่ายนิดเดียวง่ายยิ่งกว่าโควิด -19 ที่ระบาดไปทั่วโลกจนไทยสามารถแก้ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับ วันนี้ประเด็นฮะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์นะก็ประกาศวางเงินทางการเมืองนะครับไปแล้วนะครับในขณะที่พิธาก็เดินสายออกแถลงการจะต้องให้สสสวโหวตอ้าง14 ล้านเสียงของเขานะยิ่งใหญ่มโหฬาร นะฮะและก็ที่สำคัญก็คือว่า ฝั่งพวกด้อมส้ม ก็ประกาศจะเคลื่อนพล หากพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับในขณะที่เพื่อไทยก็สนับสนุนพิธาอย่างเต็มที่เต็มรูปแบบ นะฮะวันนอก็บอกว่าเอาเรื่องนี้ให้จบก่อน 5 โมงเย็นในการโหวตนายกรัฐมนตรี โหวตไม่ได้ก็ว่ากันอีกยกหนึ่ง ไปดูก่อนปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และสังเคราะห์กัน
หมายถึงกรณีเรื่องของการสิ้น
ที่ขอเมื่อวาน
สมาชิกภาพใช่ไหม
แล้วก็ คำวินิจฉัยของคุณธนาธร ในเรื่อง หุ้นเหมือนกัน ก็ข้อโต้แย้งลักษณะนี้นะครับ ซึ่งศาลก็วินิจฉัยว่า กกต.ลงมติได้แล้วยื่นได้โดยชอบ ที่ส่งให้ทางไลน์ ก็เลยรีบมานะครับเพราะว่า กกต.กำลังประชุมอยู่ จะต้องยื่น
หนังสือที่คุณพิธาคัดค้านเมื่อวานเนี่ย
สองแถบ
ฟังได้ไหมคะ
ก็ฟังไม่ได้โดยคำวินิจฉัยที่ 14/2562 เนี่ยคือตกมาแล้วกรณีคุณธนาธรโต้แย้ง
การประชุม8พรรคร่วมวันนี้เนี่ยมีประเด็นสำคัญเรื่องแรกที่เข้าสู่การพิจารณาปรึกษาหารือกันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการประชุมครับ ทั้งประชุมสภาผู้แทนราษฎรและก็ประชุมร่วมของรัฐสภาทั้งวันที่ 12 13 นะครับ วันที่ 12 ก็เป็นประเด็นที่อยู่ในระเบียบวาระคือการกำหนดสมัยประชุม นะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรจะต้องกำหนดสมัยประชุมสมัยที่ 2 ทาง8พรรคร่วมก็มีความเห็นไป แต่ต้องเสนอท่านประธานที่ประชุมวิปเขานะครับว่าเขาจะเห็นด้วยหรือไม่ เพราะว่า ตั้งแต่ 11 โมงนี้เขาก็จะมีการประชุมวิปก็นำข้อเสนอนี้ไป เราเสนอว่าสมัยประชุมสมัยแรกเนี่ยโดยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนด ตามวันรัฐพิธี เปิดสมัยประชุมนั่นคือเริ่มวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับก็นับไป 120 วันก็ไปจบที่
ให้มีการเคลื่อนไหวในลักษณะแบบ เหมือนปลุกระดมแล้วก็ ใช้มวลชนในการกดดันสสสวซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ควรนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามวลชนมันมีทุกฝ่ายนะฮะ วันนี้ผมเองก็พยายามบอก ประชาชนที่เขา ชื่นชอบนะครับในฝั่งที่ผมเลือกตั้งมาเนี่ยว่า ไม่อยากจะให้ออกมาเชียร์หรือว่าอะไรต่างๆก็อยากจะบอกว่ามันเพราะมันไม่เกิดประโยชน์เพราะว่า บางครั้งแล้วถ้ามีมวลชนออกมาหลายฝ่ายเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ น่าหนักใจนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดสถานการณ์ที่เราไม่ได้คาดหวังได้สวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะนะครับท่านไม่ต้องไปชี้นำท่านแล้ว ก็วันนี้ทราบว่าอาจจะในการประชุมเห็นบอกว่าเสนอให้มีการแสดงวิสัยทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าเลือกอาจจะเลือกไม่ได้ครั้งหนึ่งแล้วไป2 3 4 5อะไรต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าตลอดระยะเวลาเลือกตั้งมาเนี่ยประชาชนรู้อยู่แล้วนะครับว่าแคนดิเดตนายกของท่านเนี่ย มีวิสัยทัศน์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ ครั้งแรกก็คงได้แล้วนะครับถ้าไม่ได้ก็ เหมือนที่ผมเคยบอกก็ต้องเปิดให้โอกาสให้พรรคอันดับ2จัดตั้งไป พรรคอันดับ2จัดตั้งไม่ได้ก็ต้องอันดับ3
ยังไงก็ต้องให้คุณพิธาได้เข้ามามีการพิจารณากันนะครับ แล้วเราก็ได้ ประกาศในการคุยกันแล้วว่ายังไงก็ตามเราจะผลักดันคุณพิธาสุดความสามารถตามเงื่อนไข
จะต้องเลือกถึงกี่ครั้งนะคะพี่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้
สุดความสามารถเนี่ยหมายถึงว่าเราจะทำเต็มที่เท่าที่กำลังความสามารถเราจะมีอันนี้เป็นการประกาศเจตนารมณ์ให้เห็นว่าเราตั้งใจแล้วเราพยายามจะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่ที่สุดส่วนจะกี่รอบไม่กี่รอบนี่คงเป็นอำนาจที่สภาจะพิจารณาและก็อยู่ที่ความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้น
ทำไมครับทำไม
เพราะพิธาเป็นนายกของความหวังเป็นนายกของความเปลี่ยนแปลง มีนโยบายที่ครอบคลุมทุกอายุช่วงวัย
โอ้โห นี่ความคิดเด็ก10 ขวบจริงๆเหรอ
เดี๋ยวต่อไปอีกประมาณ30 ปีอาจจะมีแคนดิเดตที่ชื่อกล้าก็ได้นะคะ
และถ้าสมมุติว่านายกคนที่30ได้ชื่อว่าพิธาอยากให้มาจัดการระบบปรสิต
กระบวนการวิเคราะห์ตอนนี้ พวกด้อมส้มโอ้ดีใจนะฮะถูกปล่อยข่าวไปแล้วว่า มีเสียงพอเป็นนายกรัฐมนตรี นะชลน่านก็ถามกลุ่มแปดพรรคในที่ประชุม นะโดยเฉพาะก้าวไกลว่าเสียงพอไหม นะฮะที่จะโหวตให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับเลขาพรรคนะฮะก็บอกว่าก็เสียงก็ยังไม่พอ <laughs> นะแต่ก็พยายามที่จะตื้อพยายามที่จะขอวิ่งหาบิ๊กจิ๋วต่อต้านทหารโน่นนี่นั่นก็ไปสุดท้ายไปคุกเข่าให้ทหารคือพลเอกชวลิต พยายามวิ่งทั้งขู่เสร็จไปขู่เอาผิดกกต.ด้วย นะขออภัยฮะขู่เอาผิดสวด้วยจะไปร้องกกต.เอาผิดสวหาว่าสวขู่สวก็เร่งให้กกต.เนี่ยดำเนินคดี นะฮะกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นะครับก็ยังไม่ส่งสักทีเรืองไกรก็ไปยื่นเรื่อง นะ เร่งเครื่องแต่กกต.ก็ยื้อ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 ดึงขึ้นมา แต่คดีที่ถึงศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยฮะเป็นเรื่องของ ทนายความของพระพุทธอิสระ ได้ไปฟ้องต่อ อัยการสูงสุด นะฮะ เพื่อที่จะให้ดำเนินคดีส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็ทำหนังสือมาถามอัยการสูงสุดว่าจะฟ้องไหมภายใน15วันถ้าไม่ฟ้องเนี่ย อัยการศาลรัฐธรรมนูญจะรับ ก็ถามว่า อัยการสูงสุดก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็ส่งเรื่องสรุปเรียบร้อย ส่งเรื่องไปให้กับทางศาลรัฐธรรมนูญละคดีนี้อยู่ในศาล ประเด็นคือคนตั้งข้อสังเกตว่าตกลงทำไม ทั้งศาลทั้งกกต.ยังไม่มีการฟัน เรื่องของพิธาเสียที นะครับ ฝั่งด้อมส้มนะฮะก็ บอกว่าโอ้ยพิธาเสียงพอแล้ว ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน ฝั่งทหารพอได้มีอำนาจฝั่งทหารของเขาเนี่ย ที่มีอยู่เนี่ย ก็พร้อมที่จะก่อการครั้งใหญ่ เกิดขึ้นอันนี้เขาก็มีการประชุมกันในกลุ่มของเขา นะครับและที่สำคัญเนี่ย ก็มีการจัดซ้อม นะ ซ้อมสองอย่างคือสาบานตนให้เด็กเยาวชนมาสาบานตนว่าจะปกป้อง ประชาธิปไตยอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีการซ้อม หากถูกสลายการชุมนุม จากทางตำรวจ หรือว่าทางฝั่งทหารนะก็มีการซ้อมเรียบร้อย นะครับโดยมีการซ้อมแถวรามคำแหง105นะบริเวณ สนาม ลานจอดรถตรงสนามเทนนิสนะก็ซ้อมกันเอาปากันเป็นร้อยทุกวันซ้อมซ้อมซ้อมกันก็หวานไป นะครับเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่การจลาจลครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหากพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีขณะเดียวกันก้าวไกลก็เอา เด็กอายุ10 ขวบไปขึ้นเวทีเพราะพิธาโน่นนี่นั่นไปพูดอ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่ คนก็ด่าตรึมทั้งประเทศเลยซึ่งผมบอกมาตลอดนะว่าเขาจะนำเด็กและเยาวชนคราวนี้จะมาตั้งแต่เด็กอนุบาลเป็นต้นไป ไล่ล่าสสสวและไล่ฆ่า พลเอกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรีซึ่งผมเรียนและเตือนนะตอนนี้ทุกอย่างก็เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น เชิงงานสังเคราะห์ สื่อมวลชนก็เห็นแล้ว สื่อมวลชนก็สัมภาษณ์ว่ากำลังก่อการหรือเปล่ากำลังเตรียมชุมนุมหรือเปล่า โน่นนี่นั่นเขาก็ขู่ว่าพิธาไม่ได้เป็นอีกวันหนึ่ง13บวชไม่ได้14มาเลย เขาจะชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ ผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจและผมก็เรียนหุ้นส่วนไว้แล้ว <laughs> ว่ามันจะเกิดแบบนี้ นะครับโหวตได้ไหมโอกาสโหวตได้น้อยแต่ประเด็นผมถ้าโหวตได้นะถ้าโหวตได้ต่อให้โหวตได้เลยเนี่ย ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่นานก็ล่มซึ่งความเห็นในสวก็มีเป็นสองฝั่งสองฝั่งที่หนึ่งก็คือให้มันโหวตไม่เป็นไปเลยประเทศชิบหายหายนะก็ให้มันเป็นไป แล้วค่อยมาแก้กันทีหลัง คนจะได้รู้ นะ คือเขาลืมไปว่าทุกอย่างในโลกมันเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะโทรศัพท์มือถือเพราะนิวมีเดียมันทำให้โลกเปลี่ยน มันไม่ใช่ว่าโอ้คนจะเห็นแล้วมันจะรู้ ปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ นะครับเขาจะจัดการชุมนุมประท้วงด้วยการเดินสายไปยังพื้นที่ต่างๆอ้างว่าขอบคุณประชาชนขอบคุณประชาชนในพบคนนั้นพบคนนี้พบคนนี้พบคนนั้น นะ ประกาศเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ซึ่งมีความผิดไหมเขาก็ทำของเขาได้นะ บางคนถามว่าเอาเด็กอายุ10 ขวบไปขึ้นเวทีปราศัยพรรคการเมืองทำได้ไหมทำได้ไม่ผิดกฎหมายนะ ไม่ผิดกฎหมาย นะครับแต่ เราก็คงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นผู้ใหญ่เกิดความไม่พอใจแต่เด็กสนุกฮะกรีดกราด และผมบอกมาตลอดนะสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยมันจะเปลี่ยนแปลงเพราะโทรศัพท์มือถือ ยุคอินเทอร์เน็ตใหม่ๆสมัยก่อนเนี่ยนะฮะยุคเพิร์สยุค MSN เปลี่ยนแปลงเพราะอินเทอร์เน็ต ยุคต่อมาเปลี่ยนแปลงประเทศเพราะทีวีดาวเทียม คราวนี้ เปลี่ยนแปลงประเทศเพราะนิวมีเดียและสื่อใหม่ เพราะมีคนบางคนอยู่ต่างประเทศ บัญชาการเหตุการณ์ ไม่ใช่ต้องการจะเข้ามาปกครองในเรื่องของการเป็นรัฐบาล แต่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ต้องการล้มล้างและเปลี่ยนแปลง ตามหลักทฤษฎีของมองเซียมาลาปาเต้ ตามหลักการปฏิวัติฝรั่งเศส โดยเขาไปศึกษาที่ประเทศฝรั่งเศสมา เรียนกับอาจารย์ของเขามา เขาต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองกลยุทธ์ที่เดินตอนนี้ เป็นหลักคิดของมองเซียมาลาปาเต้ที่เปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศสรัสเซีย เนปาลและเคยเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทยเมื่อ 24 มิถุนายน 2475 มาแล้วโดยใช้คนใกล้ชิดดำเนินการโดยใช้การครอบงำตามความคิด ปลูกฝังครอบงำกลายเป็นอุดมการณ์ และเข้าสู่การชุมนุมโดยสงบเห็นไหมกำลังจะเข้าสู่การชุมนุมโดยสงบไหม การจลาจลและการก่อการร้าย ตอนนี้กำลังเกิดขึ้น สถานการณ์ในระหว่างเดียวกัน เยอรมนีออสเตรเลียกำลังซ้อมรบไทยกับสหรัฐอเมริกากำลังซ้อมรบไต้หวันกำลังซ้อมรบสงคราม กำลังเกิดในยูเครน และกำลังลุกลามไปยังฝั่งรัสเซีย คนไทยไม่รู้เลยนะว่ากำลังเกิดความวุ่นวายตอนนี้ ลากยาวไว้นู่นนะตุลาคมบางคนบอกว่าไม่มีอะไรหรอกตุลาคมด้วยนะ ลากยาวไป ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่หายนะซึ่งผมเคยทำคลิปไปหลายครั้งแล้ว สาเหตุหลักๆพหลงเสียงตัวเอง มองการเมืองแค่ตามองเห็น โดยไม่มองลึกกว่าตาเนื้อ ก็เลยทำให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ ทั้งที่ว่าเกมการเมืองมันง่ายกว่าการแก้ปัญหาโควิด -19 ด้วยซ้ำไป นะครับเอาละ ทีเด็ดที่น่าสนใจคือ การโหวตของพิธาเนี่ย จะมีการทำญัตติโหวตนายกรัฐมนตรีขึ้นมา ทักษิณต้ม พิธาต้มก้าวไกลเอาทีเด็ดเลย ทีเด็ดอะไรทราบไหมฮะ บอกโอ้ยจะบวชวันที่13ไม่ได้จะบวชวันที่19นะ19เสร็จจะ20ต่อ ไม่ได้นะฮะ มันผิดรัฐธรรมนูญ นะ มันผิดต่อกฎระเบียบของสภา เพราะหนึ่งญัตติเสนอได้เพียงหนึ่งครั้งถ้าตกไปแล้วและไม่มีประเด็นใหม่ไม่สามารถจะโหวตเข้ามาได้อีก นั่นหมายความว่าถ้าพิธาถูกโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีหนึ่งครั้ง ไม่ได้จะโหวตซ้ำโหวตซ้ำโหวตซ้ำอย่างที่เขาพูดไม่ได้ นี่คือสิ่งที่หุ้นส่วนควรจะรู้ ในขณะเดียวกันพรรคอันดับ2อย่างเพื่อไทย ก็จะพยายามลากเกมไปเดือนสิงหาคมเพื่อเตรียมทัพ เคลื่อนไหวกดดันครั้งใหญ่ เกิดขึ้น นั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงเหมือนปี 52 53 หรือการเผากรุงเทพมหานครหรือการก่อการร้ายเนี่ย การก่อการร้ายเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูง นะครับคราวนี้ส้มแดงก็จะมารวมกันก่อการจลาจลและการก่อการร้ายเกิดขึ้น ถามว่าประเทศไทยเคยเกิดมาหรือเปล่าเกิดมาแล้ว52 53เผากรุงเทพเลยสารกงสารกลางโดนเผาหมด คราวนี้การพัฒนาทางการเมืองมีโอกาสจะเกิดขึ้น มากกว่าเดิมและพัฒนาไปรุนแรงกว่าเดิม ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ลงมือก็ตาม นี่คือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ นะครับ ตอนนี้เขาเตรียมม็อบมาละ เตรียมเคลื่อนพลละ นะฮะ ส่วนหนึ่งก็อยากจะให้เป็นๆไปเลยประเทศชิบหายก็ปล่อยมันชิบหายไปแล้วค่อยมาว่ากัน อีกส่วนหนึ่งก็บอกให้เข้ามาไม่ได้ แต่ในประเทศ จีน โดยเฉพาะที่ในฮ่องกงเขาแก้ปัญหานี้ด้วยการห้ามพรรคการเมือง ห้ามนักการเมือง ห้ามนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเข้าสู่ การเลือกตั้ง เข้าสู่ กระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น และดำเนินคดีออกหมายจับและตั้งสินบนนำจับ จับได้เข้าคุกเข้าคุกเข้าคุกตั้งแต่ ผู้นำยาวไปถึงผู้บงการ ส่วนในประเทศไทย ที่เลยเถิดวันนี้ เพราะมีคนรับปากว่าจะใช้มาตรา 44 ในการปราบปรามกลุ่มกบฏ ภายในประเทศ ตั้งแต่ปี 2557 ที่ผ่านมาแต่ไม่ทำแต่ไม่กล้า สิ่งที่ตามมาก็คงสะท้อนให้เห็นอะไรบางประการ นะครับ ตอนนี้จะเกิดความวุ่นวายใช่ไหม ใช่ถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็จะเกิดความวุ่นวายใช่ไหมใช่ไม่ว่าฝ่ายใดจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะเกิดความวุ่นวาย สิ่งเหล่านี้คือชะตากรรมของประเทศไทยแต่วิธีแก้มันง่ายนิดเดียวง่ายยิ่งกว่าโควิด -19 ที่ระบาดไปทั่วโลกจนไทยสามารถแก้ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างใน พระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตล ลอดไป